ยาย หนูตัดใจไม่ได้จริงๆ หนูลองเลิกกับผัวนะคะแยกมาลองวัดใจตัวเองแล้ว เนาะ2 เดือน3 เดือน นะคะเขาก็ไม่สนใจโทรมาหา หนูก็เลยกำลังจะกลับไปหาเขา มันจะได้ไหมยาย ถ้าหนูตัดใจไม่ได้นะเดินหน้าไม่ได้ หนูก็ถอยหลังไปเถอะทั้งที่รู้นะถ้าเขาห่วงเรารักเราเขาก็โทรหาเราแล้ว แต่เนี่ยนะจริงๆแล้วผัวเมียเลิกลากันเนี่ยถ้าผู้ชายรักเนี่ยเขาต้องมาง้อเรามารับเรากลับ นะเขายังเสียดายเราอยู่อันนั้นนะคุณจะมีคุณค่าอาจจะมีช่วงเวลาปรับเข้าหากันได้แต่ถ้าหนูกลับไปเองโดยที่เขาไม่ได้ใส่ใจหนูจะโดนยำใหญ่ยิ่งกว่าเก่านะคะเขาจะไม่สนใจเลยสุดท้ายหนูจะโดนด่าว่าไงรู้ไหมไปไม่รอดกลับมาทำไมไม่มีฉันเธออยู่ไม่ได้ก็ทนทุกข์ไปสิยอมรับตัวฉันเป็นนะเพราะเธออยากอยู่กับฉันเองมันเจ็บยิ่งกว่าเก่าเด้ลูกเอ้ย โอ้ยยายก็ไม่รู้สิว่าจังใดนะฮะแต่ก็ว่าแหละนะมันก็เป็นชีวิตของหนูคิดเอาพินิจพิจารณาเอายายก็เว้าได้แค่นี้น่ะคนเราน่ะ นะ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะอยู่ผัวเดียวเมียเดียวนะให้นึกถึงความสุขระหว่างเราและเขานะ การเอาใจเขาตนตัวเองลำบากแม้กระทั่งลองใจออกมาแล้วเราก็ยังรู้สึกทุกข์นะเพราะเรารักเขาไงก็กลับไปอีกสักตั้ง ไปเจ็บมันให้สุดๆนะไปหยุดตรงที่ว่าไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วแข็งจริงๆแล้วค่อยก้าวแล้วกันนะยายก็แนะนำได้แค่นี้แต่นะบอกเลยว่าหนูคิดผิด นะในหัวใจก้าวออกจากผัวเนี่ยประชดก็ตามประชันก็ตามหรือเลือกที่จะอยู่คนเดียวก็ตามผู้ชายถ้ามีใจรักเขาจะต้องโทรหาเราเขาต้องมารับเรานั่นคือคุณค่าที่เราจะได้เปรียบแล้วเราจะปรับเข้าหากันได้อีกครั้งแต่ถ้าเราถอยหลังไปเองนะฮะไปเองกลับมาเองนะเราก็ไร้ค่าสำหรับตัวเขาเพราะ เราไม่มีในความสำคัญในชีวิตเขาเลยลูกเอ้ยเนาะ อ่ะ ช่วยกันออกความคิดเห็นนะเพราะมันก็เป็นชีวิตของหนูแต่หนึ่งสิ่งสำคัญยายขอฝากนะลูกอย่าทำร้ายตัวเองอย่าประชดใครด้วยการทำร้ายตัวเองหนูเคยทำมาแล้วใช่ไม่ใช่หรอมันคุ้มค่าไหม นะมันคุ้มค่าไหม เขาเห็นค่าไหมเขาเปลี่ยนแปลงได้ไหมอย่าลืมว่าเราไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงใครนะ เพราะใจเขาไม่ได้รักเราจริงถ้าเขารักเราเขาพร้อมที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงให้กับเราแต่วันนี้ไม่ใช่มีแต่เรายอมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าหาทำอย่าได้ทำชีวิตนะถ้าข้ามตรงนี้ไปได้หนูจะบอกตัวเองเลยว่าเก่งแล้วหนูจะบอกกับตัวเองเลยว่าโหรู้อย่างนี้ไม่น่าทนนะก้าวข้ามมาตั้งนานแหละ โลกสมัยนี้ดีไม่ได้หามันจนได้ดีเราไม่ได้ผิดใครนะแต่ใครผิดกับเราก็อย่ายอมล่ำไหล นะ เฮ้ย ยังมีอีกเหรอเนี่ยยุคพ.ศ. 2025 บูชาความรัก รักเขาข้างเดียว เจ็บข้างเดียว ทรมานข้างเดียวเนี่ย อายุยังน้อยนะลูกเอ๋ย ฟังยาย เย็นหน่อยอยู่ตรงนี้